จังหวัดเราเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับเงินจากการท่องเที่ยวครับ ภาษีเราเก็บได้น้อย รายได้รัฐต่างๆต่ำครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราได้รายได้มากที่สุดก็คือการท่องการท่องเที่ยวนำมาซึ่งหลายอย่างครับ มีการมาใช้จ่ายนะครับ ตามที่ต่างๆ มีการบริโภคอาหาร สิ่งต่างๆเหล่านี้หมุนหมุนเวียนเป็นวงจรไปสู่พี่น้องเกษตรกรได้ ไปสู่พี่น้องประชาชนรากหญ้าได้ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันทำ อย่างวันนี้งานวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี จัดได้ไม่ใช่เพราะงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัด จัดได้เพราะไม่ใช่งบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบล แต่มันจัดได้เพราะความร่วมมือและความสามัคคีของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า เราจะสังเกตว่าทางโรงเรียนก็ดี ทางพี่น้องชุมชนต่างๆก็ดีนะครับ ต่างก็มาร่วมกัน